ที่ห้องประชุมศรีราชาแกรนด์บอลรูม โรงแรมโอ๊ควูดโฮเทลแอนด์เรสซิเดนซ์ศรีราชา อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ท่าเรือแหลมฉบัง การท่าเรือแห่งประเทศไทย จัดประชุมรับฟังความคิดเห็น โครงการศึกษาและวิเคราะห์โครงการตามข้อกำหนดในพระราชบัญญัติการร่วมลงทุน ระหว่างรัฐและเอกชน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ท่าเทียบเรือ เอ สอง โครงการร่วมทุนใหม่ครั้งที่สอง โดยมีนางสิริมากีรตยาคม รองผู้อำนวยการท่าเรือแหลมฉบังเป็นประธานเปิดการประชุม มีคณะผู้บริหารท่าเรือแหลมฉบัง พร้อมพนักงานผู้ประกอบการเอกชนที่ร่วมลงทุน และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเข้าร่วม ทั้งนี้สัญญาเช่าโครงการท่าเทียบเรือ เอ สอง ที่เปิดให้เอกชนร่วมลงทุน บริหารและประกอบการ จะสิ้นสุดลงในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จึงจำเป็นต้องศึกษาแนวทาง และวางแผนพัฒนาท่าเรือให้รอบคอบ เพื่อรองรับสถานการณ์การแข่งขันธุรกิจท่าเรือ และการขนส่งทางทะเล ที่ทวีความเข้มข้นขึ้น จากความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี และเรือสินค้าที่มีขนาดใหญ่ขึ้น โดยนางสิริมากล่าวว่าการรับฟังความคิดเห็นครั้งนี้ จะนำข้อเสนอแนะจากทุกฝ่ายไปปรับปรุง และใช้ประกอบการศึกษา โดยเฉพาะการเชิญภาคประชาชนรอบท่าเรือเข้ามามีส่วนร่วม เพื่อให้เข้าใจโครงการและประเมินผลกระทบ รวมถึงแนวทางการอยู่ร่วมกันอย่างยั่งยืน ด้านนางพัชรินทร์ยอดมาลัย ผู้จัดการฝ่ายกิจการสัมพันธ์และบริหารบริษัทท่าเทียบเรือ บี หนึ่ง และ เอ ศูนย์ ระบุว่าผู้ประกอบการมีความสนใจลงทุนในโครงการ แต่ยังรอรายละเอียดชัดเจนเกี่ยวกับตัวเลขสัมปทาน ระยะเวลาสัญญา และมาตรการสนับสนุนเพิ่มเติม เพื่อประเมินความคุ้มค่าของการลงทุน ทั้งนี้ผู้ประกอบการเสนอว่าท่าเทียบเรือ เอ สอง ซึ่งเป็นพื้นที่เดิมเฟสหนึ่งของท่าเรือแหลมฉบัง ไม่ควรกำหนดค่าสัมปทานที่สูงขึ้น แต่ควรเน้นการเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พื้นที่ และการสนับสนุนให้นักลงทุน สามารถลงทุนได้อย่างยั่งยืน เช่น การขยายอายุสัมปทานเกิน สามสิบ ปี ตามพรบ อี อี ซี เพื่อเอื้อต่อการนำเทคโนโลยีและอุปกรณ์สมัยใหม่ ที่มีราคาสูงมาติดตั้งเพิ่มเติม
อเมริกาเยอะนะครับ ก็คือเครื่องคอมพิวเตอร์ และตัวที่สองผลิตภัณฑ์ยางวงเล็บยางรถยนต์นะครับยางรถยนต์ครับจะเป็นตัวสามหน่วยงาน
ค่ะในวันนี้นะคะทางท่าเรือแหลมฉบังได้จัด
นะครับหน่วยงานแรกก็คือทางบริษัทไอ อี ซีนะครับหน่วยงานที่สองก็คือบริษัทสิบห้านะครับ
รับฟังความคิดเห็นโครงการศึกษาและวิเคราะห์
ที่ปรึกษาทำเรื่องของการประเมินสินทรัพย์
โครงการตามข้อกำหนดในพระราชบัญญัติการร่วมลงทุน
แล้วก็หน่วยงานที่สามครับก็คือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโดยผมผมเป็นอาจารย์จุฬาครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสามสามหน่วยงานที่เข้ามาร่วมทำงานตรงนี้นะครับ
ระหว่างรัฐและเอกชนพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นโครงการของท่าเทียบเรือ
โดยการศึกษาครับ
เอสอง ซึ่งเป็นโครงการร่วมลงทุนใหม่นะคะ
จะต้องมีการเปรียบเทียบต้นทุนและความคุ้มค่า
ค่ะ ในวันนี้ทาง
เพื่อให้เป็นไปตามกฎหมายที่กำหนดนะครับ
ท่าเรือเนี่ยได้เชิญผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย
ซึ่งการทำลักษณะโครงการแบบนี้ครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีการทำเป็นซีรีส์ตลอดมานะครับโดยเฉพาะท่าเรือ
ผู้ประกอบการท่าเทียบเรือ ที่จะเข้ามาร่วมรับฟัง ความคิดเห็นโครงการนี้เป็นครั้งที่สองเนื่องจากว่าในสัญญาของท่าเทียบเรือ
ที่อยู่ภายใต้แห่งจอดเรือแห่งที่หนึ่งนะครับ ซึ่งสัญญาก็จะทยอยหมดอายุหมดอายุไปนะครับ
เอสอง อะค่ะ จะหมดสัญญาในวันที่สามสิบกันยายน
คราวนี้วัตถุประสงค์ของโครงการครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
เพื่อศึกษาทบทวนความเหมาะสมทางด้านวิศว
เราจะดำเนินการใน
เศรษฐกิจการเงินและสิ่งแวดล้อมนะครับ
การร่วมลงทุนใหม่เพราะฉะนั้นในการรับฟังความคิดเห็นก็จะเป็น
ละไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับว่าท่าเรือที่เรากำลังคุยนะครับคือท่าเรือเอสองเนี่ยนะครับ
ส่วนหนึ่งที่จะทำให้เราเนี่ย นำไปปรับปรุงหรือพัฒนาในการที่จะพิจารณาโครงการนะคะ
ได้สร้างขึ้นมาก่อนตั้งนานแล้ว
เพื่อให้รอบคอบมากขึ้นเพื่อให้ทุกคนได้มี
นะครับเพราะฉะนั้นจะไม่ได้เป็นโครงการก่อสร้างใหม่ไม่เหมือนกับท่าเรือเฟสที่สามนะครับอันนี้คือเป็นการต่ออายุ
ส่วนในการที่จะเข้ามาเสนอความเห็นและ
นะครับแต่ยังไงก็ตามครับเราจะต้องมีการศึกษามิติด้านวิศวกรรมเช่นเครื่องไม้เครื่องมือยังใช้ได้ไหม
เราทางในทางท่าเรือแหลมฉบังเนี่ย เราก็จะได้นำไป ปรับปรุงกับในส่วนของ
นะครับเศรษฐกิจตอนนี้นะครับในอนาคตต่อไป
ทางที่ปรึกษาที่ได้ศึกษาวิเคราะห์ ครั้งแรกเราได้เชิญทางผู้ประกอบการท่าเทียบเรือ
ยังคงเป็นสินค้าคอนเทนเนอร์ไหม หรืออาจจะเป็นสินค้าทั่วไปหรืออาจจะเป็นรถยนต์ต่างๆนะครับ
หน่วยงานภาคเอกชนที่สนใจในโครงการร่วมลงทุน
ดูเรื่องการเงินแล้วก็สิ่งแวดล้อมนะครับซึ่งอันนี้นอกจากทางด้านผู้ประกอบการแล้วแล้วก็มีผู้แทนผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับจากชุมชนที่มา
เข้ามารับฟังความคิดเห็นในวันนี้เราเชิญในส่วนของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียซึ่งจะเป็นภาคประชาชนซะส่วนใหญ่นะคะที่จะมารับฟัง
ซึ่งถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เราต้องรับฟังความคิดเห็นเหมือนกัน
ในส่วนของภาคประชาชนเนี่ยบริบทอาจจะแตกต่างกันในส่วนของผู้ประกอบการเพราะฉะนั้น
นะครับ ถัดมาครับหลังจากที่เราศึกษาทบทวนความเหมาะสมแล้วก็มีการศึกษารูปแบบการร่วมลงทุน
ในส่วนนี้เนี่ยเขาจะต้องรับรู้ว่าการท่าเรือจะดำเนินการโครงการใดๆก็แล้วแต่จะมีผลกระทบใดบ้าง
นะครับรูปแบบการร่วมลงทุนครับอาจจะเป็นการร่วมลงทุนที่การท่าเรือนั้นให้ที่นะครับเสร็จแล้วเอกชนก็หิ้วเครื่องมือเครื่องไม้และระบบเข้ามาบริหารนะครับ
จะมีความเป็นไปได้อย่างไรที่จะพัฒนาท่าเรือร่วมกับการที่จะ อยู่ร่วมกับทางภาคประชาชนในพื้นที่รอบท่าเรือแหลมฉบังค่ะ
ตามตำราแบบเปิดให้เอกชนเข้ามานะครับแล้วก็ภายใต้กรอบระยะเวลาที่กำหนด
หลังจากนี้เราก็จะมีการนำข้อมูล นำข้อมูลที่ได้รับฟังความคิดเห็นทั้งสองครั้ง
จัดทำการศึกษานะครับแล้วก็มีการทบทวน
หรือรวมถึงความฟังความคิดเห็นในส่วนของผู้ที่สนใจจะร่วมลงทุนเนี่ย
แล้วก็รับฟังความคิดเห็น นะครับอันนี้ก็จะเป็นกรอบครับที่เราใช้ในการดำเนินงานทั้งหมด
นำไปปรับดูว่าเราจะต้องดำเนินการ บริหารจัดการ
เราแบ่งงานทั้งสิ้นออกมาเป็นด้วยกันสี่สี่ส่วนนะครับนะครับ
กับโครงการนี้อย่างไรบ้างค่ะ
ค่ะก็ภัคชรินทร์ยอดมาลัยนะคะเป็นผู้จัดการฝ่ายกิจการสัมพันธ์และบริหารนะคะของ
ถัดมาครับเรามีเรื่องของกฎระเบียบของประเทศไทยนะครับที่ยังไม่เอื้อต่อการพัฒนาการขนส่งต่อเนื่องในรูปแบบ
ท่าเทียบเรือ บี หนึ่งเอศูนย์
นะครับ
นะคะ
ยกตัวอย่างเช่นเอส
ซึ่งบริษัท
อาร์ทีโอ
แอลซี บี วันแอลซี
นะครับที่บอกว่าจะมี throughput วิ่งเข้ามาเยอะปรากฏว่ารถจักรและล้อเลื่อนมาไม่พอ
เอ็มพีเนี่ยก็มีผู้ประกอบการท่าเทียบเรือ คอนเทนเนอร์ระดับโลกเนี่ยอยู่สองเจ้านะคะแล้วก็มีเป็น
นะครับแถมอุโมงค์ที่ใช้ในการตรวจสอบนั้นเราก็ไม่สามารถรับรถไฟได้มากเกินกว่าสามสิบหกขบวนนะครับต่อวันเพราะฉะนั้นก็
ไทย Investor อีกหนึ่งเจ้าคือรวมแล้วเนี่ยก็คือทั้งหมดเนี่ยสามเจ้านะคะ แล้วผู้ถือหุ้นเราเนี่ย
จะอาจจะทำให้เรื่องของการขนส่งต่อเนื่องในรูปแบบทางรถไฟนั้นอาจจะน้อย
ทุกท่านนะคะก็คือสนใจในการที่จะลงทุนนะคะที่ท่าเรือแหลมฉบัง
ส่วนขนส่งต่อเนื่องในรูปแบบทางรถไม่ต้องห่วงครับพวกเราทำเต็มที่อยู่แล้วนะครับนะ
ค่ะ แน่นอนค่ะว่าจุด วัตถุประสงค์หลักของเราก็คือเราจะต้องดูก่อนนะคะว่า
ถัดมาครับกฎระเบียบเรื่องการถ่ายลำแล้วก็การผ่านแดน
ข้อมูลที่ออกมาเนี่ยมันคุ้มค่าการลงทุนไหมนะคะ
ซึ่งถือว่าเป็นแต้มอันหนึ่งนะครับของการท่าเรือแห่งประเทศไทยที่ต้องการจะมา
แล้วก็ หลังจากที่เราคำนวณแล้วเนี่ยว่ามันคุ้มทุนเนี่ยแน่นอนค่ะว่าผู้ผู้สนใจที่จะลงทุนเนี่ยก็น่าจะมีหลายรายพอสมควรค่ะ
เป็นการเพิ่มสัดส่วนเรื่องของ transshipment มากขึ้น นะครับ แต่ว่าปรากฏว่าโครงสร้างพื้นฐานนั้นอาจจะไม่ใช่คำตอบ เครื่องมืออาจจะไม่ใช่คำตอบเพราะเรามีกฎระเบียบอยู่ไม่น้อยกว่าสิบเจ็ดฉบับนะครับที่ไม่
แล้วเท่าที่ฟังแล้วเนี่ยค่ะมีความสนใจมากน้อยแค่ไหน
สำหรับโครงการท่าเทียบเรือเอ
เอื้อต่อการถ่ายลำ
สองเอ่อทางที่ปรึกษาก็ทำข้อมูลมาค่อนข้างดีนะคะแล้วก็
และไม่เอื้อต่อการผ่านแดน นะครับ ถ่ายลำจะง่ายกว่าแต่ผ่านแดนนั้นซุปเปอร์ยาก
ทางเราเองเนี่ยยังตอนนี้ยังไม่เห็นตัวเลขนะคะ
นะครับ โดยเฉพาะประเทศไทยครับเป็นประเทศเดียวในโลกนะครับที่เรามีกฎหมายในการยึดสินค้าตกค้างมาเป็นของแผ่นดินภายในเวลาสามสิบวัน
ก็ทันทีที่ทาง ผู้ถือหุ้นเนี่ยทราบตัวเลขนะคะว่าค่าสัมปทานจะเป็นเท่าไหร่อายุสัมปทานจะเป็นเท่าไหร่
นะครับประเทศอื่น ยึดไม่ไม่ได้ยึดนะครับสมมติสินค้าตกค้างเนี่ยนะครับ
แล้วก็มี การสนับสนุนอย่างไรบ้างนะคะเราก็คงจะนำไปพิจารณาแล้วก็เข้าที่ประชุมผู้ถือหุ้นค่ะ
เขาให้ถึงเก้าสิบวัน นะครับเวลาผ่านแดนนะครับ แล้วก็ไม่ยึดเป็นของแผ่นดินนะครับหลังจากเก้าสิบวันนะครับเจ้าของเรือเจ้าของท่าก็ต้องโทรศัพท์ตามหานะครับ
จะมีข้อเสนอแนะ ในการรับฟัง ยังไงบ้างไหมครับผม
เอ่ออยากจะให้คือด้วยความที่โครงการท่าเทียบเรือเอสองเนี่ยเขาอยู่ในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่
ลูกค้าว่าจะมารับไหมตามหาเท่าที่ทำได้ นะครับแต่บ้านเราเขียนกฎหมายครับว่าสินค้าตกค้าง จะต้องยึดเป็นของแผ่นดินภายในสามสิบวัน
เดิมโครงการเดิมนะคะก็คือเบซินหนึ่งของท่าเรือแหลมฉบัง
นะครับลักษณะกฎหมายเหล่านี้นะครับก็ไม่ให้
ดังนั้นเนี่ย
มันอาจจะไม่สามารถที่จะเก็บค่าสัมปทานในระดับสูงได้
เอื้อต่อการถ่ายหลักแล้วก็ขาดแรง นะครับซึ่งเป็นเพียงประเทศเดียวในโลกครับที่
แต่ควรจะพิจารณาในแง่ของผลกระทบนะคะ
ระยะเวลาของการ เอาสินค้ามาวางสั้นที่สุด
ว่าเราจะทำยังไงให้พื้นที่ตรงนี้มีประสิทธิภาพสูงสุดนะคะจะ
นะครับ นอกเหนือจากนั้นครับก็มีเรื่องการเปลี่ยนแปลงของนโยบายต่างๆนะครับ
support ยังไงให้นักลงทุนเนี่ยสามารถลงทุนได้อย่างยั่งยืนเพราะตามปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็น
คราวนี้ผมออกเนี่ยครับก็จะฉายภาพรวมแล้วก็จะดูว่าสินค้าอะไรบ้างที่เป็นดาวรุ่งแล้วก็ดาวร่วง
พี พีพีเนี่ยสัญญาของโครงการก็จะอยู่ที่ประมาณสามสิบปี
นะครับ ภาพนี้ครับเนื่องจากว่า การขนส่งนะครับเป็น derived demand การค้าโตเราก็เจริญด้วยการค้าตกเราก็แย่ด้วยนะครับ
และถ้าเป็นไปได้จริงๆเนี่ยเราเองอยากจะให้ทางการท่าเรือพิจารณานะคะ นำตัวโครงการที่
ในภาพรวมของการส่งออกครับเราแบ่งตลาดออกมาเป็นด้วยกันสามกลุ่ม
เบซินหนึ่งเนี่ยก็คือเข้าไปสู่
กลุ่มแรกเรียกว่ากลุ่มสุดยอดนะครับ first tier หรือกลุ่มแชมเปี้ยน
พรบอี อี ซีด้วย นะคะ เพื่อที่จะให้มันปลดล็อกนะคะในบางส่วนอย่างเช่นอาจจะเป็นระยะเวลาของสัญญาอาจจะแบบนานขึ้นมากกว่าสามสิบ
กลุ่มเหล่านี้ก็ไฮไลท์ด้วยสี สี เขียวๆเนี่ยนะครับ ได้แก่ประเทศจีนกับประเทศอเมริกา
ปี เพื่อที่ผู้ลงทุนเนี่ยเขาจะได้ลงทุนในเครื่องมืออุปกรณ์สมัยใหม่เพราะว่าตอนนี้
นะครับนะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าจีนกับอเมริกาพวกเราเชียร์ใครนะครับนะแต่ในแง่ดุลการค้าเนี่ยนะครับไทยได้ดุลกับอเมริกาค่อนข้างเยอะ
ราคาเครื่องมืออุปกรณ์เนี่ยมันค่อนข้างสูง แล้วก็ผู้ใช้บริการท่าเทียบเรือแหลมฉบังเนี่ยก็คือมีเยอะค่ะ
ส่วนประเทศไทยกับจีนนั้น ผมไม่แน่ใจว่าใครได้ดุลนะครับ